เขามีคำถาม
โอเคอยากให้คุณยืนยันว่าความมั่นใจคุณภาพของเครือข่าย AIS 5G เนี่ยอยากให้ยืนยันวันนี้เลย
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานของเรา วันนี้เอง AIS มีความภูมิใจที่จะประกาศว่า AIS 5G เนี่ยขยายไปกว้างไกลครอบคลุมกว่าเดิม วันนี้ AIS 5G ได้รับรางวัล 5G ยอดเยี่ยม จาก Open Signal ดีทุกสาขามีคุณภาพยอดเยี่ยมทั้งเครือข่ายที่ครอบคลุม ดาวน์โหลดที่รวดเร็ว วิดีโอ เกม ไลฟ์แทบทุกอย่างนะครับ 5G เราครอบคลุมมากกว่า 95% ของพื้นที่ประชากร ผมหลักอยากจะเรียนยืนยันนะครับว่า 5G ด้วยคุณภาพและความตั้งใจจาก AIS เนี่ยจะ ให้บริการกับทุกๆท่านทั่วประเทศอย่างเข้มแข็งและมีคุณภาพครับ
ทีนี้ก็ยังมีหลายคนอยากรู้ว่าพูดถึงสิทธิพิเศษจาก AIS Point เลยค่ะ
ครับ วันนี้เองนอกจากเครือข่ายแล้วนะครับ AIS Point ยังขยายไปพร้อมๆกับเครือข่ายที่กว้างไกลทั่วประเทศกว่า 330,000 ร้านค้าลูกค้าของ AIS สามารถใช้ AIS Point ได้ในการนำไปเป็นส่วนลดและแลก โดยเฉพาะวันนี้ประกาศเพิ่มเติมนะครับว่า 1 AIS Point มีมูลค่ามากกว่าที่คิดนะครับท่านสามารถจะนำ 1 AIS Point ไปใช้กับร้านกาแฟทั่วประเทศเลยกว่า 800 ร้านค้า มีมูลค่าสูงสุดถึง 20 บาทนะครับ และก็ร้านอีกกว่า 30,000 ร้านค้า และบวกอีก 300,000 ร้านค้าทั่วประเทศด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้คำถามนี้หลายคนอยากรู้ว่าทำไมถึงเชิญ สองท่านเป็น partner ของ AIS ในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ วันนี้ AIS ต้องถือว่าได้รับเกียรติจากทั้งสองท่าน พี่จองพี่ขาเล่นนะครับ ที่มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับ AIS ผมเองมีความตั้งใจมาก ๆ ว่า AIS จะให้บริการกับลูกค้าทุก ๆ คน และพี่จองพี่คาเล่นเนี่ยเป็นลูกค้าของเราที่ได้มีโอกาสไปใช้จริง ในต่างจังหวัดและในทั่วประเทศ อันนี้ถือเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญมาก ๆ เลยครับ ที่เราอยากจะเรียนเชิญผู้ที่มีประสบการณ์จริง มาเป็นครอบครัวเดียวกับ AIS และวันนี้เราภูมิใจที่พี่จองพี่คาเล่นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำเรื่องราวคุณภาพของเครือข่าย และประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของ AIS มาให้ทุกๆท่านทั่วประเทศไทยได้รับทราบครับ
ค่ะทีนี้พอมาถึงพี่จองพี่คัลแลนบ้างเนาะอยากถามว่ารู้สึกยังไงที่วันนี้ได้มาเป็น ครอบครัว AIS เครือท่านเลย
พี่จองพี่คัลแลน 에게 드리는 질문입니다. 혹 시 오늘 AIS 가족이 된 느낌 어떠신가요?
ครับ จริงๆขอบคุณค่ะเป็นครอบครัวเดียวกันครับแล้วช่วงนี้จริงๆอุ่นใจครับสบายใจไม่ห่วงอะไรใช้เงินไม่ได้แบบนี้ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอสอบถามพี่จองกับคัลแลนค่ะว่าการ อินเทอร์เน็ตอะค่ะช่วยให้ในฐานะยูทูบเบอร์เนี่ยช่วยให้การเดินทาง แล้วก็การทำงานสะดวกขึ้นอย่างไรบ้าง 유튜버로서 모바일 인터넷을 사용하는 게 어떤 도움이 있는지 아니면 편리해졌는지
อ๋อ
좀 세게 말.
โอเค จริงๆเวลาใช้อินเทอร์เน็ตเร็วๆแบบนี้จริงๆสำคัญที่สุดว่าปกติยูทูบเบอร์ต้องส่งไฟล์ใหญ่ๆเร็วๆแบบนี้ครับแต่ ปกติ เวลา set schedule ไปเที่ยวแบบนี้ต้อง schedule ยากมากเพราะว่าต้องกลับแล้วใช้ Wi-Fi หมดก่อนครับนานๆทีแล้วต้องส่งไฟล์แบบนี้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ไหนอินเทอร์เน็ตเร็วๆแต่ช่วงนี้ใช้ AIS 5G ไม่ต้องหา Wi-Fi เร็วแบบนี้เร็วเร็วเร็วทุกที่ก็ได้เร็วจริงๆอันนี้ขอบคุณที่ AIS 5G มากๆครับ
Thank you very much. Say something
พี่จง
เราปกติยูทูบเบอร์เป็นไปเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมครับแล้ว เราสำคัญว่า ต้องใช้เว็บบ่อยๆแล้วทุกที่ AIS 5G ใช้เน็ตได้แล้วรู้สึกดีมากครับสบายใจแล้วครับ
ขอบคุณมาก
เคยเจอปัญหาที่มันไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ไหม
Have you ever found problem that you cannot use internet?
เคยเจอ ปัญหา 접 속이 잘 안 된 문제가 있 었는지
อ๋อ ที่ไม่เคยเจอครับเร็ว
ยังยัง
ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายเน็ตแรงขนาดนี้อยากให้พี่จองกับพี่คัลแลนเนี่ยชวนแบบว่าประชาชนไทยเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็อยากให้ใช้ AIS Point ทั่วประเทศนะคะ
그러면 마지막으로 태국 팬분들에게 태국 여행을 권유해달라고 하시고 그리고 와인을 마시면서 AIS 포인트를 어떻게 사용할 수 있을지
เขาบอกการเขาบอก
ที่เมืองไทยจริงๆสวยๆเยอะมากครับ อยากชวนทุกคนไปเที่ยวบ่อยๆ
เร็ว
ใช้มือ 5G ด้วย
ทุกคนใช้ AIS 5G เร็วใช้ AIS Point ด้วยกันครับอเมริกาโน่เย็น
ขอบคุณครับ Thank you very much.
โอเค ขอบคุณครั
Thank you, thank you, thank you, thank you.
บ อินเสิร์ตสามคนถ่ายภาพนิ่งครับ
อ่ะเป็นพี่บริหารยืนดูครับ
ผู้บริหารยัง
ผู้บริหารยังอยู่ครับถ่ายภาพนิ่งสามคนก่อน
More pictures. Sorry, one more pictures. We got more interview for you. <laughs>
ครับ
เคลื่อนไหวได้ค่ะเคลื่อนไหวได้
Everyone, this camera please.
ปิ๊กเก่งนะ